ดู สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะสวัสดีนะคะดูน้องรู้จักยายทองคูณด้วยนะคะเดินผ่านยายทองคูณนะแม่ควานจัดผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันงานวันเกิดนะคะน้องน้ำเพชรนะคะเขาจะไปหายายทองคูณดูสิ ไหนไหนยายทองคูณไหนยายทองคูณลูกไหนยายทองคูณหนูยายทองคูณมาหายายทองคูณเหรอ หืม เฮ้ยเฮ้ย อะไรไปหายายทองคูณเหรอ ไหนจะไปไหน อะไรจะไปหายายทองคูณเหรอ นั่นนะ ว้ายล้ม เออไหนยายทองคูณไปหายายทองคูณไหนยายไหนยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหนตอนนี้เหลือแต่วางแตงโมนะคะแตงโมปอกนะคะวางเร็วไม่ได้นะคะเพราะว่า อ่า แดดร้อนมากนะคะแดดร้อนมาก ร้อนนะคะ ช้างแปดสิบห้าเชือกนะคะ อ่าเห็นยายทองคูณเขารู้ด้วยนะ ไหนยายทองคูณนะลูก นั่นยายหนูจะไปหายายทองคูณเหรอครับทำไมรู้อ่ะรู้ว่าช้างเชือกนี้เป็นยายทองคูณเออ ฮะ หายายทองคูณเหรอ อุ้ยเก่งแท้เดินมาได้ไกลมากนะคะสิบเดือนสิบสิบเอ็ดเดือนแล้วนะเข้าเดือนที่สิบเอ็ดนะคะเพิ่งเข้า ยายคูณนะยายคูณไปหายายคูณไปยายคูณ อืม ยายคูณ ไหนยายคูณ ยายคูณ อืมหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวยายตกใจยายคูณ เราจะไปหายายคูณนะ ไหนยายคูณ อ๋อเราจะเข้าไปเล่นกับยายคูณโอ้เรียก ยายคูณ เขาเรียกยาย นะยายคูณ ยายคูณยายคูณมารอแล้วนะคะมา standby รอแล้วนะคะ โอ้ยเรียกยายทองคูณใหญ่เลย ไหนยายคูณเรียกยายคูณสิ ยายคูณ เรียกยายคูณก่อน ยายคูณ อ่ายายคูณนะคะมา standby รอนะคะตอนนี้มีเออกี่เชือกนะคะที่มานะคะประมาณสี่นะคะ อ้ามนะหนึ่งเชือกยายทองคูณสองนะคะข้างหลังรถนี้นะคะ แล้วก็ทางนู้นอีกสองสองสามเชือกนะคะ นู้นไกลนะคะต้องเด็กๆเล่นนะคะ standby รอนะ วันนี้พ่อควานก็มาช่วยจัดผลไม้ทั้งวันเลยนะคะ ว้าวว้า แม่ควานก็อยู่นี่จัดผลไม้ทั้งวันนะคะเพิ่งไปเอาน้องมาเมื่อกี้นะคะน้องอยู่กับพี่นะคะ พี่ดูให้นะคะ ก็มาอยู่นี่ด้วยกันนี่แหละค่ะ <laughs> แต่น้องร้องนะคะเลยต้องไปเอามา อืมยายคุณ ยายคุณ ยายคุณฮะ ยายคุณ คุณ เน่ง นั่นตกใจนะคะตกใจน้อง อ้วนไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ อ้วนตุ๊บๆเลยนะคะ ไอ้ฮูจุงแต่ทูได้รวยเดินมาตั้งแต่นู่นเลยนะ จนถึงยายทองคูณน่ะ เดินมาตั้งแต่นู่นนะคะตรงซาเล้งนู่น แบบว่าเดินมากันได้ไกลมากนะคะ ตัวเล็กนะคะ ดูอย่างพ่อควานหอบหญ้ามาให้นะคะหอบมาจากบ้านนะคะ <laughs> สงสัยหอบขึ้นหลังมาแน่ๆเลยนะคะมาตอนมาแม่ควานไม่ได้ถ่ายนะคะดูถู อุ้ยอ้วน อ้วนมากค่ะ เราจะเดินไปไหน <laughs> เอาถูเกาเกา อ้วนอย่าอ้วน อย่าอ้วนนะคะ อย่าอ้วนอ่ะ ได้มาเล่นต้นมะขามนะคะวันนี้ได้ออกมานะคะ อยู่ข้างนอกนะเพราะควานก็เลยออกมาเร็วหน่อยนะคะก็ให้เขามายืดเส้นยืดสายด้วยนะคะให้เขามาถูเนี่ยค่ะถูอย่างนี้นะคะ มีต้นไม้ใหญ่นะโอ้ คันเหรอยายโอ้ ยายน่ารักนะคะ หุ่นเอาตูดเอาตูดเอาก้นนะเอาก้นก้นเกาเกา ก้นก้นเกาเกาอู้ เออ น่ารักไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะนะคะยายอ้วนนะคะ ขอจับหน่อยสิ ขอจับหน่อยสิวันนี้ไม่ได้อยู่ด้วยทั้งวันเลยวันนี้มาจัดผลไม้ช่วยเขาทั้งวันเลยนะขอจับหน่อย มานี่นั่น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  นั่นนั่นนั่นดูตาเขามองตาเขามองแม่ควาน โอ้ยโจะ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 โอ้ยเฮ้ย อ่า นี่นะคะ นู่นทางนู้นนะคะอีกสองสองเชือกนะคะ อืม ยายคูณ ยายคูณ มาถึงก็อึเลยนะคะหนู <laughs> ยายคูณเอ้ยเดี๋ยวให้พ่อควานเก็บนะคะ พ่อควานเดี๋ยวเขาก็เก็บทำความสะอาดนะคะ อ่า มาอัปเดตให้ดูนะคะอ่า เอ่อพวกชาวช้างนะคะ เพื่อนๆนะคะชาวช้างเขาก็มาช่วยกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้รถมาขายของนะคะ standby รอนะคะเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ ยายอ้วนนะคะยายทองคูณนะคะแม่ควานขออนุญาตลงคลิปนะคะเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีช้างมาหลายเชือกนะคะ เอายายมาผูกเล่นต้นไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ